วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม โดยพระราชวชิรานุสิทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ชมรมศิษย์วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ขอเรียนเชิญ สาธุชนทุกท่าน ร่วมปฏิบัติธรรม ในโครงการ ปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาเนื้อนาบุญ เพื่อเป็นสิริมงคล เสริมบุญเสริมบารมี สร้างความดีวิถีพุทธ โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อภิกษุสามเณรของวัดทุกรูป และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สามารถร่วมปฏิบัติธรรมได้ทุกวัน เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ณ ศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์ชั้นสาม วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ขอกราบอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้
ก่อนจะหลับตาลงก็ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ หรือบริกรรมนิมิตที่เรากำหนดในใจ นะจะเป็นดวงแก้ว เพื่อให้ใจหยุดนิ่ง อยู่กับ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะ ในที่นี้ก็คือดวงแก้วกลมใสใจจะได้ใสสว่าง เช่นเดียวกับดวงแก้วเช่นเดียวกับ เพชรท่านบอกว่าเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ใส ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีขนแมว อยู่ในใจของเราเห็นใสสว่างใจหยุดนิ่งอยู่ตรงกลางดวง กลมใสแล้วก็บริกรรมภาวนาด้วยนะถ้าใจยังไม่นิ่งเนี่ยบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง
เพราะมีความโลภ ความเห็นแก่ตัว
ปัจจุบันสมัย มกราคมมมาศ ตุลทินที่ยี่สิบแปด กุมมวาน พระพุทธศาสนายุกาล
สับสนและเปี่ยมล้นไปด้วยตัณหา เพียงแค่เห็นตัวเองเพียงเห็นว่ามันเป็นทุกข์ เข้าใจความทุกข์ก็จะพบ ความสุขนั้น รู้สิ่งสำคัญคือรู้ สิ่งสำคัญคือมองโลกตามความเป็นจริง ทุกสิ่งสลายไม่มีอะไรคงอยู่ ละ สิ่งสำคัญคือละ
ขอเรียนเชิญร่วมปฏิบัติธรรมได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ทำวัดเช้า เจริญภาวนา ฟังเทศนา ถวายภัตตาหาร ณ วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม